ห้า ทรงมัดผมสไตล์เกาหลีทำตามได้ง่ายๆ กดเซฟคลิปนี้เอาไว้นะคะ จะได้หาเจอง่ายๆค่ะ หนึ่ง มัดผมมวยต่ำ หรือว่าผมบันที่ม้วนเป็นก้อนกลมช่วงท้ายทอย สามารถมัดแบบยุ่งๆสำหรับเป็นลุคน่ารักน่ารัก รวมไปถึงสำหรับทำไปออกงานก็ได้ค่ะ เพียงแต่จะต้องมัดให้เนียบและติดกิ๊บให้เรียบร้อย สอง มัดผมครึ่งหัว โดยจะมัดครึ่งบนของผมขึ้น และอีกครึ่งที่เหลือจะปล่อยยาวเอาไว้ รวมถึงเพิ่มกิมมิคด้วยผมหน้าม้า หรือว่าการดึงปลอยผมลงมาล้อมกรอบหน้า ซึ่งจะช่วยให้ใบหน้าดูอ่อนหวาน สวยละมุนยิ่งขึ้นค่ะ สาม มัดผมหางม้า สามารถมัดได้ทั้งแบบสูงและก็ต่ำตามที่ต้องการ ทว่าสำหรับการมัดผมหางม้าแบบเกาหลีนั้น ส่วนใหญ่ใช้วิธีการมัดหลวมๆ และมีการดึงผมข้างกรอบหน้าลงมาด้วยนะคะ สี่ ทรงผมบันสูงหรือที่หลายคนเรียกว่าทรงผมดังโงะ นั่นก็เป็นเพราะลักษณะของการมัดมวยให้เป็นก้อนผมกลมๆ เหมือนมีซาลาเปามาวางไว้บนศีรษะ ทั้งนี้สาวเกาหลีมักจะมัดผมทรงนี้ให้ดูยุ่งเล็กน้อย ทำให้ได้ความน่ารักที่ดูอ่อนเยาว์ แล้วก็ขี้เล่นแสนสนนั่นเองค่ะ ห้า ชิกยอนคืออีกแบบของการมัดผมมวยต่ำ จุดเด่นอยู่ที่การมัดผมเป็นก้อนเล็กๆที่ท้ายทอย และปล่อยให้ปลายผมชี้แหลมออกมา โดยชิกยอนในสไตล์เกาหลีนั้น จะไม่ค่อยเก็บผมให้เนียบเท่าไหร่นักนะคะ แต่จะดึงผมให้เป็นริ้วๆ เพื่อเพิ่ม texture และความฟุ้งเล็กน้อย ชอบทรงไหนที่สุดอย่าลืมค่ะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะ